สวัสดีครับจากร้าน ND นะครับผมวันนี้ก็จะมาให้ดูสินค้าตัวจริงเป็นตัว RAM 8 ROM 128 จิกนะครับ เดี๋ยวให้ดูสเปคก่อน สเปคแท้นะครับผมเช็คได้ครับ CPU ตัวนี้จะเป็น CPU 8 core ครับ Octa Core 1.82 GHz นะครับ ดูแรมบ้างนะครับ ตัว RAM Memory ก็จะเป็น RAM 8 ROM 128 จิกนะครับ ตัวนี้มีผ่านการใช้งานแล้วนะครับ Android Version 12 นะครับ Solution ให้ดู Solution หน้าจอนะครับผม แป๊บนึงนะครับ 1280 x 720 พิกเซลนะครับ Android OS Android Version 12 นะครับผม โอเค ก็สเปคถ้าท่านซื้อสเปคจะได้สเปคนี้เลยนะครับผม ในราคาประหยัดครับที่ร้านผมขายไม่แพงครับ แล้วก็จะมีเป็นNetflix YouTube นี่จะเป็น YouTube จะให้ดูความเร็วก่อนนะครับ เอาใหม่แล้วกัน
อยากดูปลาวาฬแบบไม่มีโฆษณาไหม
ด้านข้างจะมาเลยไม่ต้องรอโหลดนะครับ ถ้าเป็นตัวแรม
สมัคร YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีสะดุด
น้อยกว่านี้มันก็จะมีโหลดบ้างนะครับ ก็ปกติครับตามคุณภาพตามราคา เดี๋ยวให้ดูใหม่ กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ สังเกตนะครับ ก็ คลายความหงุดหงิดได้ครับ สำหรับคนแล้วหน้าจอชัดมากนะครับ ดูนะครับ หน้าจอคือชัดมากนะครับ เพราะ 1280 มันยังไงก็ชัดอยู่แล้วครับ หน้าจอตัวนี้ โอเค ดิสนีย์ ถ้าเคยสมัครดิสนีย์ไว้ก็สามารถลงชื่อเขาใช้งานแล้วก็ มาดูใน จอได้นะครับ
การเป็นซูเปอร์ฮีโร่
ภาพชัดครับดู
ก็เหมือนการลุยไฟ
หนังในรถได้เลยครับสบายครับ
ใครจะปก
โอเคก็ถามเข้ามาเยอะนะครับว่า Google Map พร้อมกับ ให้ Map ก่อนแล้วกัน มือเดียวไม่ค่อยถนัดนะ อันนี้จะเป็น Google Map อันนี้ก็คือตำแหน่งของที่ร้านอยู่ สมมติว่าเราจะไปเซ็นทรัลพระราม 9แล้วกันเราก็กดไมค์เลยครับ เซ็นทรัลพระราม 9จอก็จะเรียกแผนที่ขึ้นมาให้นะครับ แล้วเราก็ขอเส้นทางไป แล้วกดเริ่มได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วก็ถ้าสมมติเราจะทำ2จอนะครับผม หรือว่าเราจะอยู่หน้าโฮมก็มี บอกตำแหน่งอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ทำ2จอกดสี่เหลี่ยมด้านบนครับแล้วก็กดที่ YouTube ลากครับ เสร็จแล้วก็ไปเข้าแมปครับ ไปเข้า map ก็มาอยู่ด้านข้างนะครับเรากดเล่น
พยายามทำทุกอย่าง
ถ้าดู Google Map เสียง Siri พูดนะครับ เสียง YouTube จะ drop ลงนะครับ อันนี้เราไม่ได้ไปไหนนะครับ เราอยู่ที่มันเลยไม่พูดนะครับ
เพื่อต้องการจะรักจะดึง
จอชัดมากนะครับพี่
ไว้
โอเคครับ
ทั้งที่ฉันรู้ดีอยู่แก่ใจ
ก็ เปิด map แล้วกันเนาะ
ว่าวันนี้
เล่น map
เธอ
เปิดเพลงไปด้วยแล้วเล่น map ไปด้วยนะผมจะทำให้ดูนะครับ เห็นมีคนถามเยอะนะครับ ว่ามันช้าไหมนะครับ
ใจ
ตัวนี้ผมก็บอกเลยมันไม่ช้านะครับ
ว่าวันนี้ เธอเปลี่ยนไปเป็นคนละ
เซ็นทรัลจันทบุรี มาแล้วครับ เราเปิด YouTube อ่ะ เปิด YouTube ด้วยนะครับ เส้นทาง
เจ็บแค่ไหนก็ต้องทนให้ไหว
เรียบร้อยครับกดเริ่มครับ ไม่
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามทางหลวงชนบทจันทบุรี 1011
มันไม่ช้านะครับผมเสียง YouTube จะ drop ลงนิดนึงนะครับ เวลา Siri พูดนะครับ
ยินดีที่จะเป็น
แล้วก็กลับมาดังเหมือนเดิมนะครับ
ควายเป็นของตายให้เธอก็ยอม
มาดู
เป็นคู่นอนก็พร้อมคู่ซ้อมของ
หน้าตั้งค่าบ้างนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นหน้าตั้งค่านะครับผม ก็จะมี เครือข่ายมีเพิ่มเติม นี้เป็น Wi-Fi นะครับผม รับ Wi-Fi นี่เป็นข้อมูลมือถือก็รับใส่ซิมนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับผมเราใส่ซิมเปิดข้อมูลมือถือตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะ ดูด้านหน้าแอปมันเป็นแบบนี้นะครับ อยาก ดูทีวีออนไลน์อะไรก็โหลดสามารถโหลดได้ที่ Play Store ได้เลยนะครับ ถ้า Netflix ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้ต้องใช้เวอร์ชันไหนไม่ทราบ แต่ Disney ดูได้แน่นอน แล้วก็ YouTube Video ใช้ได้ครับ โอเคครับ ก็รีวิวก็ตามนี้เลยนะครับ สเปคตามนี้นะครับซีร้านไม่ได้ขายหลอกนะครับ สเปคก็ CPU 8 core เลยนะครับผม แล้วก็ความเร็ว 1.82 GHz เลยนะครับ ถือว่าเร็วมากแล้วครับ ก็เข้า YouTube อะไรพวกนี้มัน ดูนะครับ มันเร็วมาก แล้วหน้าจอคือชัดมากครับ ผมจะเข้าไปดู ด้านข้างตรงนี้เนี่ยไม่รีโหลดนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ ถือว่าคุ้มค่าครับตัวนี้ ไม่ต้องไปเสียเงินหมื่นนะครับนี่ ถ้าใช้กับหน้ากากรุ่นไหนก็ทักเข้ามาได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สงสัยถามได้นะครับ ถ้าผมอยู่จอผมจะเปิด ให้ดูนะครับ โอเคครับ